ตอนนี้อยู่ที่กุ้ยหลินนะคะ ก็มาเจอไอ้นี่ ถังหูลู่ เดี๋ยวดูนะว่ามันเหมือนที่ญี่ปุ่นไหม ไปกินที่ญี่ปุ่น ไม้ละ500 เยนเนาะ ใช่ไหม ไปกินที่ญี่ปุ่นไม้ละ500 เยน อันนี้10 หยวน 10 หยวนก็คือ50 บาท อ่ะ เดี๋ยวลองนะ
เป็นไงพี่หวานไหม ไอตัวเนื้อสตรอเบอรี่อะหวานไหม
ตัวเนื้อสตรอเบอรี่อ่ะ เปรี้ยวๆหวานๆ
อ๋อ
แล้วก็มันเหมือนกันเนาะ แต่ว่าเหมือนที่ญี่ปุ่นมันอร่อยกว่า
เหรอ
ที่สำคัญคือซื้อร้านนึงนะ แล้วก็เดินข้ามถนนมาเพื่อที่จะมาหาข้าวกิน มาเจอแถวเนี้ยเพียบเลยเป็นตู้เลย <laughs>